แก คุยส่วนตัวนะ พี่น้องบอกออกมาปุ๊บไม่พอ เรายังไม่มีนี่วันอังคารรบกวนก่อนมาทำให้พี่หน่อยนะไม่เป็นไรพี่นั่นแหละนะ ด้วยเลือดทหารด้วยกันนะ เขาจะหา เขาจะหาผู้ประกอบการแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผม ดีกว่าเปิดเพลงทิ้งเฉยๆอ่ะเริ่ม
อ๋อก็มันช่วยไม่ได้นี่คุณนั่นเองอ่ะ
อืม ครับครับเราแค่นั้นนะ พี่น้องเลย แต่ชั่วโมงดีนะชั่วโมงหนึ่งนะ
ใช่
ไม่โหดเลย
คนก็ยังเสียดายเลยคนฟังยังเสียดายเลย
จะได้ ชั่วโมงดีมากเลยถ้ามันมาดึกมัน เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเสียดายเสียดายเสียดายชั่วโมง
ทุกอย่าง เสียดายมาก ไม่ไม่อยากขอนะเราก็ไม่อยากขอ แต่ถ้าเขาเข้าใจนะเขา ทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วแหละ
ต้องมีใครไปกรมล็อกกรมรอดอไปล็อบบี้ข้างบนหน่อยเลย ไม่มีใครกล้าเข้าไปอ่ะ
เขาไม่ให้ไปอ่ะ อย่าไปนะอย่าไปนะไม่ต้องไป
ข้ามหน้าเขากลัวข้ามหน้าเขา
ใช่เราก็
แต่ถ้าไปล็อบบี้ข้างบนเขาสั่งมาหัวหน้าสถานีต้องตามนโยบายนะแต่ตอนนี้มัน
นี่ก็กลัวนี่ก็กลัว อยู่
เสียดายชั่วโมงมากเลย
กอรมนนั่น ก็ขนาดเอา หัวหน้าคะกอรมนเนี่ยจะมาวันพฤหัสกับวันเสาร์นะคะ อืมก็มีใบผู้ประกาศนะถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะ ก็เขามีอาชีพของเขาอยู่แล้วว่า คือคนที่ทำอยู่ตรงนี้ที่เป็นทหารเนี่ยเขาไม่ต้องใช้แล้วใบผู้ประกาศเขาเอาวิชาชีพมาใช้ แต่งี่เง่าอ่ะคือพูด
เกียรติยศชื่อเสียงเขา
พูดเหมือนจริง
ไอ้เสียดายนะเป็นช่วงเนี่ยเสียดายตลอดที่ ราชการมาก่อน เออเรียนอยู่ ก็ไปเลยนี่อันนี้นโยบายเลย
อืมจริงๆอ่ะอยากให้พี่อ้อมาด้วยแต่ว่า พี่อ้อก็
ส่วนตัว
ชั่วโมงเดียวค่าค่า
เสียดายเขานะ
แล้วจะดีเกรงใจจะดีจะดีแกก็จัดของแกอยู่แล้ว
มันจะมองเลย อ่าเขาเปลี่ยน
ก็ได้แต่ว่าเออมันก็ให้จะดีที่เป็นทหาร แต่ถ้าพี่อ้อมาวันพฤหัสมันขอจากไหนมา ถ้าพี่อ้อมาช่วยตรงนี้ได้ก็โอเคแต่ว่าแกเคืองไหมแค่ชั่วโมงเดียว
ก็รู้ข้อมูล
แกจะ นั่นนะเงินมันน้อย มันน้อยลง ไปได้ก็ไปได้
ไม่คุ้มมันสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มไม่คุ้มหรอกที่ผู้หญิงจะมานี่นะเขาพักอยู่ไหนเนาะ ไม่เคยถามนะ
ไม่เคย
แต่เขามีจัดถึงสามทุ่มเขาก็มีต่างหากนะเขาไม่ไหวหรอกหกโมงถึงสามทุ่มสถานีชุมชนก็
ใช่ แต่ว่าเห็นแบงค์บอกว่า